สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอกันมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับลักษณะอากาศบ้านเฮายังคงเป็นเย็นๆอยู่นะครับถึงบางพื้นที่อาจจะมีอากาศหนาวนะครับส่วนยอดภูนั่นก็มีอากาศหนาวต่อเนื่องนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเฮามาเบิ่งข้อมูลกันนะครับว่าเป็นหยังอากาศยังคงเย็นต่อเนื่องแล้วก็ยังมีอากาศหนาวแซมลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเนี่ยยังมีกำลังอ่อนลงนะครับการที่มีกำลังอ่อนลงเฮ็ดให้เกิดเมฆหมอกขออภัยครับเฮ็ดให้เกิดหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับแต่ว่าผลที่ตามมาก็คือเฮ็ดให้มีการสะสมของฝุ่นละอองหลายขึ้นนะครับจากที่เห็นนะครับนี่คือแผนที่ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะครับอากาศยังคงเย็นๆนะครับบางพื้นที่ก็ยังคงมีอากาศหนาวอยู่มาเบิ่งข้อมูลในภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงมีท้องฟ้าโปร่งนะครับหรือว่าช่วงนี้ยังคงบ่มีเมฆเกิดขึ้นแต่ว่าลมที่พัดเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ล่ะเป็นลมทางตะวันออกไปจนถึงตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเฮ็ดให้หลายพื้นที่ในภาคอีสานของเฮานี่ยังคงมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้าต่อเนื่องนะครับในภาพรวมกันลักษณะอากาศมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นเป็นจังไดเฮามาเบิ่งสรุปกันนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้อีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณยอดภูนี่มีอากาศหนาวอุณหภูมิสูงสุดนะครับมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนี่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 16-19 องศาเซลเซียสยอดภูยังคงมีอากาศหนาวต่อเนื่องนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 9-12 องศาเซลเซียสจังได๋ก็ตามนะครับค่าฝุ่นละอองในช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าสิทรงๆตัวอยู่แต่มีแนวโน้มที่สิสะสมตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าลมที่เบาลงนะครับแล้วอากาศเย็นที่กดทับลงมาจากทางตอนบนของประเทศไทยนะครับไหลมาจากทางประเทศจีนเฮ็ดให้อากาศยกตัวได้บ่ดีนะครับฝุ่นละอองหรือว่าหมอกควันที่เกิดขึ้นในกิจกรรมของพี่น้องประชาชนแต่ละมื้อนี่ยังคงมีการสะสมตัวได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นยังคงเป็นช่วงที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเกี่ยวกับลักษณะของฝุ่นหรือว่าหมอกควันที่สิเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องจะได้ก็ตามนะครับเฮามาอัปเดตข่าวสารจากกรมอุตุโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสิได้นำมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังอีกครั้งหนึ่งในตอนบ่ายของมื้อนี้นะครับสำหรับเช้านี้มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง